สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้กำลังจะโทรหาปู่เสือนะคะ FC ปู่เสือสายเขมรเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นมัสการค่ะ
อ่าถูกอยู่หลายได้หลายมันได้
นมัสการ ได้ไลฟ์ปันได <laughs> ถาม FC พร้อมเนาะปูเนาะ <laughs> FC ได้ไลฟ์ปันไดเนาะนะคะ เจ็ด
ซี่ถึกในบ่ได้ลงให้ซี่เบิ่งบ่
ได้ลงอยู่ได้ปู
ลงอยู่ค่ะ
ค่ะ ได้ลงให้ FC เบิงอยู่นะคะ ผู้ใดได้เบิงนำบ่นอ
กู กูเกือบกูกูเกือบได้สามสิบล้านราคาตัวเดียว
ปาด
บาสตัวค่ะ
ปูเกือบได้สามสิบล้านพี่น้อง
มัน ของ ของมันสองเทื่ออะไรวันที่หนึ่งปีนี้บาง
ค่ะ
ค่ะ
หันก็พิษตัวเดียวทั้งนานนี่ก็พิษตัวเดียวอีก
โอ้
มันออกเก้าปีเก้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ของตมามันเก้าสี่สามสองหกสองสี่หก
ค่ะปู
ค่ะ
มันผิดตัวเดียวเนาะ
อืมค่ะ
ทีนี้ยังยังเหมือนเอานอกระบบไว้ดอก นอกระบบก็ได้หลายเติบอยู่
ค่ะ เอกชนบ่ปู
นั่นแหละนอกระบบ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เงินเงินในระบบเอาอะไรเอาเงินนอกระบบมันสองเพราะว่าเหล็กปูมันกลัวปกติเล่นล่างหลายงวดที่แล้วถือว่ามันตั้ง
อ่า
มันเข่าต้องตรง
ค่ะ
มันเข่าต้องตรงมาตั้งแต่ศูนย์เก้าเออก็
โทรมาไปโทรมา
ค่ะ
มาสองศูนย์แล้วก็มาหกศูนย์มันเข่าล่างมาสองเสียวแล้วก็ถึงมา
ไปเดี๋ยวไปอีก
ค่ะ
พวกไห่กันหกหนึ่งมาเห็นมันมาเก่าหนึ่งสวยนะ
ค่ะ ค่ะปู อืม
โอ้บทคนเล่นเป็นเสียทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
ค่ะปู
หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
อ้าวนี่ก็เจ็ดไว้
เอา เอาอีหยังละบัดนี้
แต่สุดสุดเต็มมันสามตัวมีหกหางนะโยมเอาสุดเต็มมาไป
ค่ะ
ค่ะ
เวลาใกล้ๆผู้สุดท้ายก็ถือพัดทองให้สุดเดียวเลยนะเอาสุดเต็มมาให้เขาเบิ่งน้ำนะ
ค่ะปู
เรื่องนี้มันถึงสามตัวมันจะมีอยู่หกตัวเรื่องสองตัวมันก็มีอยู่หกอยู่หกตัวคือกันนี่
ค่ะ
ค่ะ
ส่องกันแห้งเขาสามตัวก็จะมาหาไปครบสุดใหญ่มันเลยพอแห้งเขาโทรมาเอาตั้งแต่เต่า
ค่ะ
อืม ของปูแสดงว่าปูก็ได้ปล่อยไปหลายช่องเนาะค่ะ
สองช่องละน้ำประจำแต่หลายปีมาแล้วของ
ค่ะ
อะไรอย่างต้นพัทยาบ่สองหนึ่ง
ค่ะอืม
เดี๋ยวเขาพอแห้งเท่านั้นหลังซ้ายนั่นแต่ต้องไม่ก่อน
ค่ะ
อ่า
ปู่ก็เคยโทรหาเจ๊ตังแม่นบ่ <laughs> เจ๊ตังก็จำบ่ได้จักเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผ
โอ้ทุก
จำบ่ได้ค่ะปู่
แล้ว ตัว ตัวนี้คำพ้องกะวงปีเนาะให้บ่น้องเบลไม่ไหมกะให้เพิ่นไปเทื่อนึงได้บางปูถึงหลายปูซื้อรถนั่น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ให้เพิ่นไปมันหกสามศูนย์มันออกเต็มเต็มๆเลยเนาะผู้ได้หาแสนตัวนั้นตัวผู้ก็ซื้อรถคันหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นมันก็เข่าแล้วแหละแต่ผู้ใหญ่คำพ้องแล้วบ่น้ำ
อืม
อืม
แล้วบอกเขาต้องหาจักเทือบ่เนี่ย
ตัวเลขของปู่เนี่ย ปกตินี่จะเป็นจั่งใดมาจั่งใดค่ะ ปู่เป็นเลขสูตรบ่ค่ะปู่
เลขเลขเลขสูตรบทเลขสูตรแบบเฮาเลขเทศไว้ไปไหนมาเฮาก็ต้องเบิ่งของหมู่เข้านำตัวใดมันมาแห้งมันตัวใดมันมาส้นของเฮานะ
ค่ะ
เลขดังมันมาส้นของเฮาบ่
หมายความว่าเป็นเลขสูตรคือปู่เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ปู่ก็
มันสิจับจุดได้ง่ายนะ เดี๋ยวมันวิจัยวิจารณ์ก่อนฉันมันมั่นใจกับของกูละอย่างอันนี้ให้
เบิ่ง หลายเบิ่งหลายสำนักแล้วก็มาเบิ่งมาวิเคราะห์ใส่ตัวเลขของปู่บ่ค่ะ
อ่าว่าเลขเขามันเซ็ตมามันสูตรมันสิคือกันบ่
แต่ว่าปู่ก็อั่นสามารถเอ่อวิเคราะห์แล้วก็จับตัวเลขมาถูกต้องเนาะค่ะ
ถ้ามันเขาตรงตรงๆเขาตรงตรงๆมานี่ตั้งแต่ตั้งแต่มันออกแต่เจ็ดพุ่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืมจักงวดแล้วค่ะปู่
ที่มันเขาตรงตรงๆมาบริษัทตั้งแต่แปดเจ็ดมากกับศูนย์เก้าเนาะศูนย์เก้าก็มาสองศูนย์ก็มาสี่ศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์เก้าสองศูนย์
ก็มาอันนี้หกหกศูนย์หกอีก
เจ็ดศูนย์ศูนย์หก
แล้วสี่หกบัดนี้
ศูนย์เก้า
เกิดนี่ก็มาตัวนี้อีกก็ตรงตรงๆอีกถ้าขึ้นบนหมดเลย
สี่หก
ค่ะ อ่างวด
ล่างมันก็ลงอยู่ล่างมันจะมาฟันไปหกหนึ่งนั่น
งวดนี้ปู่
ออกเก้าหนึ่งอ่ะ
ปู่ให้อั่นปู่ให้เขานี่คือตรงๆนี่สี่หกเนาะปู่
ที่หัวพ่อมักตัวเดียวก็ยังบอกว่าตัวเดียวนี่มาแน่นอนก็ยังว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ยังว่าอยู่
ค่ะ
ปู่ได้วงกลมไว้เด้อค่ะ FC นะคะถ้าบางท่านอาจจะบ่เห็นเนาะ
ตัวตัวใด ตัวใดเน้นในผู้สิให้กลับมาให้เขาเรียบร้อยเด้อ
อืมมีนาละปู่ให้หกสี่สี่หกนะคะเจ็ดหกสี่สี่หกหกสี่ซึ่งสิเป็นตัวเน้นเลยเนาะค่ะปู่
แต่แต่สุดสุดหนึ่งนั่นมันตีบ่ได้เขียนให้สุดนั่นที่หกสองนั่นบ่ได้ให้มันออกต้นอ่ะ
เอาปู่สี่หกสองกับมีบ่ค่ะ
มีตีให้บอกบ่หมดตัวนั้นแล้วกระดาษก็มีตีแต่ตาเฮงเขาตาเฮงเขาต้นใดต้องตาเฮง
โอ
อ๋อ
้
แต่ว่ามื้อนั้น
ต้องนนสยากับเขาต้นใด
ปู่ให้แต่สี่หกกับเจ็ดสี่หกเนาะมื้อนั้น
อ๋อ
บ่ได้
ปู่
อืม
ให้สุดใหญ่มันนี่สุดใหญ่มันหกหกหางเนี่ยครับวันนี้เริ่มเลย
ปู่ให้เท่านั้น ค่ะ
ค่ะ
ลักลักลอยมันมีอยู่
อ่าจดตัวเลขบัดนี้พี่น้องงวดนี้เนาะ
ลักลอยมันมีอยู่ สามเจ็ดเก้าด้วยหลักร้อย
อ่ะ
ค่ะสามเจ็ดเก้าค่ะ
อ่ะ สามเจ็ดเก้าหลักร้อย
เออ บอกเป็นหลักร้อยได้เนี่ย
ค่ะ
มันวิ่งก็วิ่งสองกับแปด
ค่ะ วิ่งสองกับ
สองกับแปด
สูตรเด่นนี่เลขสองตัวนี่สองกับแปด
แปด
ค่ะ
ค่ะ
บทบอกว่าสองกับมาแปดเท่านั้นเลย
ตัวเด่นสุดตัวใดครับปู
สองสี่เล่นก็ก็แปด
อ๋อวงกลมสองไว้ ค่ะ
สามน่ะจับจับคู่เด้อวันนี้จับไปสามตัวกันเด้อ
จับ สามตัวค่ะปู
ค่ะ
เก้าแปดสองเก้าเก้าสองแปด
เก้าแปดสองเก้าสองแปดปูกลับให้เรียบร้อย
ก็ เอาเอาตัวเดียวเลยเอาเก้าสองแปดเลย
อ๋อ วงกลมไว้เก้าสองแปดค่ะ
เอาตัวเดียวเลยแล้วก็
วงกลมไว้เก้าสองแปด
เก้าศูนย์แปด
ค่ะ
เก้าศูนย์แปด
ค่ะ
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสองแปด
ค่ะ
เจ็ดสองแปด
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
ตัวนี้สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
สามเสียวอยู่หางเดียวตัดเอาหางเดียวสามมันก็ค่อยเด่นไปได้
ค่ะ
นักลอยมันนักลอยมันก็ว่าเก่าเต็มเต็มเลยแหละ
ค่ะ
เลขสองตัวแล้วไปเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ค่ะออก เพราะว่าเพิ่นเอาตัวเดียว เออ
สองตัว
ตอน สามตัวปูเดี๋ยวทวนไม้ก่อนสามตัวนี้มีเก้าสองแปด
แต่
เก้าศูนย์แปด เก้าสองเจ็ด เจ็ดสองแปด เจ็ดศูนย์แปด สามสองเจ็ด อันนี้ถูกอยู่บ่คะปู
เจ็ดทุนแปดมีบ่
มีค่ะ
มีค่ะ
คือคือละหกคู่น่ะ
จ้ะ
ค่ะถูกแล้ว
คู่คู่สุดท้ายมันสิสาม
สองเจ็ด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ดคู่สุดท้ายมันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ สามตัวนี้ให้วงกลมตัวใดปู
อ่า เดี๋ยวให้ลงสองตัวก่อน
ค่ะ
สองตัว
สามตัวเลยรักเก้าตัวไหนจิตเก้าไว้ให้หมด
ค่ะ
มูฮอดโค้งโค้งสุดท้ายถ้าเหลียเบิ้งแล้วก็สิเน้นให้คู่เดียวนะ
ค่ะ อืม
อ่าสองตัวสองแปด
สอง หกแปด
สองแปดสองแปด
นี่สองแปดโอ้ดีพี่น้องขอโทษด้วยแหละ
สองแปดค่ะ
สองแปดศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
สองเจ็ดศูนย์เจ็ด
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 ค่ะ
ตัวกันมันศูนย์หากับศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสามหางตัวกันมัน
ศูนย์ห้าศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ด
ถูกกัน
สองทวนสองตัวใหม่นะปู
และ สองเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็สองแปดศูนย์แปด
สองเจ็ดศูนย์แปดแล้วก็สองแปดตัวกันปู
ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
อ๋อโอเค ถูกต้องแล้วอ่ะครบแล้วค่ะปูวันนี้เอา
แต่เลขสามเลขเลขสามหางติดติดเลขติดสองแล้วเอาไว้ให้หมดเด้อ
ตัวใดที่ติดสองเนี่ยคือวงไว้ให้หมดบ่ค่ะ
อ่าวงไว้วงไว้เลย
อ่ะ วงกลมไว้ตัวไหนที่ติดสอง จะเป็นตัว
แต่ติดศูนย์บัดปัจจุวงกับวงศูนย์แปดจะไปวงศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดทั้งสองตัวค่ะ
ติดศูนย์เนี่ยไว้คู่หนึ่ง
ก็เป็นหมดสุดตัว <laughs> ปูขันวงก็เป็นหมดสุดตัวแล้วค่ะสามตัว
ว่านี่นะเอ่อติดศูนย์นี่วงไว้แต่ศูนย์แปดศูนย์ตัวเดียวพ่อ
อ่ะวงไว้
และโค้งสุดท้ายคือฟันให้ตัวเดียวดูดูเลยบัดเนี่ย
ค่ะ
ตัวเดียวดูดูกลับให้พร้อมโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนี่ให้รอบ่ปู
และถ้าว่าวันที่สิบกว่านี่ก็โทรมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาเขาวัดช้าแล้วนะ
ค่ะคันว่าปูพร้อมกะโซ่เบอร์มาแน่นะคะ เดี๋ยวจะโทรกลับคันว่าสิพร้อมอ่าปล่อยนะไหมคะ
พร้อม ให้ให้
โชว์เบอร์มาเจะต่างสิเห็นเบอร์ในเครื่องแล้วก็จะโทรกลับค่ะ
ให้วิ จะให้วิจัยวิจารณ์คักๆก่อน
ค่ะ ให้เอาตัวเลขมาพิจารณาสะก่อนเนาะค่ะ
จะฟันตรงไหน
ปูให้ปูพิจารณา
อ่า
เอาแคนแคนแกนแกนๆเลย
เอาตัวเดียวคือเอาตัวเดียวคือวงหันแหละ
ค่ะ เพราะว่า
วงหันที่ฟันสามตัวก็ถือฟันสามตัวก็ฟันเอาหลักเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้หลักสอง
เสียดาย
หลักสี่บ่เอา
งวด งวดต่อไปนี่ขอให้แตกสามตัวเด้อปู
แตกมานอนเนี่ย
ค่ะ ปู่เสือนะคะ ปู่เสือสายเขมร
ลับ สายเขมร
ลับสายเขมรเนาะปู
อ่าก็นั่นแหละ
ค่ะ
ต้องอันนี้เนาะแต่ก่อนนี่แต่ให้น้องบิวให้มาเพราะให้ห้านี่ทำแต่หลานเรายังพระเป็นไหนอยู่ในเปรมันแล้ว
ค่ะปู
ประจำมาครับ
อืม
ตั้งแต่ปีหาสองหาสามเนาะจะคอยบอก
ค่ะ
อ่าทวนเบิ้งงม
อ่ะ ทวนตัวเลขให้ FC เบิ่งนะ พี่น้อง
บนล่างได้บอกเขาไปบนล่างเลย
อ่ะสำหรับตัวเลขเอาเปอร์เซ็นต์อ่านอ่านตัวเลขให้ FC กับเอ่อ ปูฟังไหม
ค่ะสำหรับเอ่อสามตัวเนาะค่ะเนาะจะมีเก้าสองแปด
ค่ะ
เก้าศูนย์แปด
ค่ะ
เก้าสองเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสองแปด
ค่ะ
เจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามสองเจ็ด
ค่ะ
ค่ะสองตัวเนาะค่ะสองแปด
ค่ะ
ศูนย์แปด
ค่ะ
สองเจ็ด
ค่ะ
อ่าศูนย์เจ็ด
ตัวกัน
กันศูนย์ห้าศูนย์สี่และศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
มันนี้ตัวเน้นที่ปู่บอกว่าให้วงไว้
เลขเลข ติดแล้วเลขติดสองนี่มีเท่าไหร่ใส่โลดเลขติดสอง
เลขติดสองมีเท่าใดใส่โลดบ่ปู
สี่คู่ส่วนตัวแห้งหลาย
เลขติดสองจะมีอยู่เก้าสองแปด เก้าสองเจ็ด เจ็ดสองแปดสามสองเจ็ด
เจ็ดสองแปด
จะมีแค่สี่หางเท่านั้นสำหรับเลขติดสอง ส่วนตัวรองนี่จะเป็นเก้าศูนย์แปด แล้วก็เจ็ดศูนย์แปดเนาะปูเนาะสำหรับเลขวิ่งนี่ก็คือวิ่ง
นั่นแหละ อ่าตะโคง
เอ่อ
วิ่งสอง
วิ่งแปด
สองกับแปด
แปดกับสองจะเน้นที่สองแสดงว่าปู่จะเน้น เอ่อสองมาหลักสิบแล้วก็เน้นสองเน้นสองวิ่งสองแต่ว่าให้รอโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอปู่โชว์เบอร์มาก่อนเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
ฟันให้หางเดียวโลดส่งสุดท้าย
ค่ะ ส่วนเลขละส่วนเลขสองตัวนี่ เลขล่างนี่จะเน้นไปที่ศูนย์แปดเนาะปูเนาะ
แต่กาผมก่อนเดี๋ยวให้อันนี้ครับ
รอดูโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
แต่ ศูนย์นี่ ศูนย์นี่ศูนย์นี่บัดมามันมันมันเข่ามันสิลงล่างมันบ่ขึ้นบนดอก
อ๋อ แสดงว่าล่างนี่เอ่อจะวิ่งศูนย์เนาะปู
แต่แต่มาบ่ให้เล่นแบบนั้นแต่มาเล่นบนล่างไปเลย
อ๋อไม่แต่ว่า FC ก็อย่าลืมพี่น้องเพราะว่าถ้า
บัดผู้ใดเล่นล่างอะ
มา ค่ะ ต้องไปกลับบนล่างเนาะ
นักล่างก็ เออ
ค่ะเอาข้าสั่นก็สิลบ
แต่กันบนไว้แน่เล่นล่างกันบนไว้แน่บัดนักบนกับกันล่างไว้แน่จัง
ค่ะปูข้าสั่นแอดมินเจตังแล้วก็ทีมงานก็สิขอ เอ่อรบกวนปูอันแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ
จ้าจ้าสาธุจ้า
สาธุสาธุค่ะ
อ่าสภาพร่างกายแข็งแรงเด้อโยม
สาธุ
สาธุเด้อปู่เด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ